ตรงนี้จริงๆพระวจนะของพระเจ้าตอนนี้พระองค์ได้ทรงสอนเรื่องการที่เราจะรู้จักคนเราต้องรู้จักการ มอง พี่น้องเรารู้อยู่ว่าสมัยนี้ง่ายกว่าสมัยก่อน พี่น้องเวลาเราจะสรุปใครสักคนหนึ่งเนี่ยเราไม่สามารถสรุปได้จากคำพูดของเขาเพียงอย่างเดียวเอเมนไหมครับ เราไม่สามารถที่จะสรุปได้จากคำพูดของเขาเพียงอย่างเดียว ถ้าเราสามารถเชื่อเขาได้เพียงคำพูดเพียงอย่างเดียวมิจฉาชีพ อาจจะครองแผ่นดินไปแล้ว เพราะฉะนั้นพระวจนะของพระเจ้าตอนนี้ถึงบอกเราว่าเราจะรู้จักเขาได้ด้วยผลของเขาหมายความว่าการกระทำยังไม่พอพี่น้อง ผลของการกระทำพระเจ้ามองพระเจ้าไม่ได้ให้เรามองแค่คำพูดไม่ได้ให้เรามองแค่การกระทำแต่ให้เรามอง ผลที่เกิดจากการกระทำนั้นด้วยนั่นเป็นสิ่งที่สำคัญมากเมื่อพระเจ้าบอกว่าเราจะสามารถรู้จักต้นไม้ได้ด้วยผลของต้นไม้นั้นและเราสามารถรู้จักคนคนหนึ่งได้ด้วยผลที่ออกมาจากชีวิตของคนคนนั้นว่าเมื่อผลมันออกมาแล้วมันสามารถกินได้หรือเปล่า ในข้อที่24ถึงข้อที่33พระวจนะของพระเจ้าพูดอย่างนี้ ไม่ใช่ทุกคนที่เรียกเราว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าจะได้เข้าในแผ่นดินสวรรค์แต่ผู้ที่ปฏิบัติตามพระทัยของพระบิดาผู้ทรงสถิตในสวรรค์จึงจะได้เข้า เมื่อถึงวันนั้นจะมีคนมีจำนวนมากร้องแก่เราว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าข้าพระองค์ได้เผยพระวจนะในนามของพระองค์ได้ขับผีในนามของพระองค์ได้ทำการแห่ง ฤทธานุภาพมากมายในพระนามของพระองค์ไม่ใช่หรือเมื่อนั้นเราจะกล่าวแก่เขาว่าเราไม่เคยรู้จักเจ้าเลยเจ้าผู้ทำชั่วจงไปเสียให้พ้นจาก หน้าเรา พระวจนะของพระเจ้าตอนนี้เขียนอย่างนี้เลยว่า มันจะมีคนที่มีฤทธิ์อำนาจของพระเจ้าเต็มขนาดเลย สามารถรักษาคนหายได้ สามารถขับผีได้ สามารถทำอะไรได้อีก ทำหมายสำคัญแห่งฤทธานุภาพได้แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าจะให้เราวางใจในคนคนนั้นได้เพราะว่าฤทธิ์อำนาจไม่ได้การันตีว่าใครเป็นคนดีหรือเป็นคนเลว การมีฤทธิ์อำนาจไม่ได้การันตีว่าคนคนนั้นเป็นคนดีพระวจนะของพระเจ้าตอนนี้จึงสอนเราว่าแม้ว่าวันหนึ่งเราไปเจอคนคนหนึ่งที่เขาสามารถวางมือรักษาคนให้หายได้ก็ไม่ใช่หมายความว่าเราจะไปศรัทธาเขาแล้วก็บอกว่าโอ้ไอ้นี่แหละคือสุดยอดของคนที่พระเจ้าส่งมาไม่ใช่พระเจ้าไม่ได้ให้เราเป็นคนที่จะต้องตัดสินแล้วก็มีความรู้สึกอย่างนั้นบางทีจะมีคนคนหนึ่งมายืนอยู่ต่อหน้าเราก็บอกว่าอู้เนี่ยพระเจ้าตัดผ่านฉันเธอต้องศรัทธาฉันเธอต้องเชื่อฟังฉันพระเจ้าก็บอกว่า อย่างนี้ไม่ใช่ เพราะฉะนั้นขอพระเจ้าได้ทรงโปรดเมตตาเมื่อเราจะเลือกที่จะเชื่อฟังพระวจนะของพระเจ้าจึงไม่ได้ให้ความสำคัญกับการที่คนมีฤทธิ์อำนาจแล้วเราจะเอาความเชื่อของเราไปฝากไว้กับเขาได้ไม่ได้วันหนึ่งเราจะเจอผู้รับใช้พระเจ้าที่มีฤทธิ์อำนาจเยอะแยะมากมายพี่น้อง ผ่านทางโซเชียลหรือว่าสิ่งที่เรามองเห็นเขาจะสามารถวางมือคนตายให้ฟื้นได้เขาจะสามารถวางมือคนที่เจ็บไข้ได้ป่วยให้หายได้เขาจะวางมือคนที่ขาไม่เท่ากันให้หายได้เขาจะทำอิทธิฤทธิ์เยอะแยะมากมายได้แล้วพระวจนะของพระเจ้ายังเขียนอีกว่าผู้เผยพระวจนะเทียมเท็จจะล่อลวงคนให้หลงเพราะเหตุนี้ และเราสามารถที่จะแยกออกได้ว่าเขาล่อให้หลงเขาเป็นผู้เผยพระวจนะเทียมเท็จหรือไม่เทียมเท็จได้จากการที่เขาสอนให้เราติดตามใคร ถ้าเขาสอนให้เราติดตามเขาแสดงว่า ผิด แต่ถ้าเขาสอนให้เราติดตามพระเจ้าถือว่าถูกพี่น้องและข้อสุดท้ายพระวจนะของพระเจ้าเขียนว่าอย่างนี้ เพราะฉะนั้นในข้อ24นะครับเพราะฉะนั้นทุกคนที่ได้ยินคำเหล่านี้แล้วเราและประพฤติตามก็เปรียบเสมือนคนที่มีสติปัญญาสร้างบ้านไว้บนศิลาและฝนก็ตกหนักและน้ำก็ไหลเชี่ยวลมก็พัดปะทะบ้านนั้นแต่บ้านนั้นก็ไม่พังเพราะรากตั้งอยู่บนศิลาแต่ทุกคนที่ได้ยินคำเหล่านี้ของเราและไม่ประพฤติตามก็เปรียบเสมือนคนที่โง่เขลาสร้างบ้านของตนไว้บนดินทรายแล้วฝนก็ตกและน้ำก็ไหลเชี่ยวลมก็พัดปะทะบ้านนั้นบ้านนั้นก็พังทลายลงและการพังนั้นก็ ใหญ่ยิ่งเพราะฉะนั้นทุกคนที่ได้ยินคำของเราและประพฤติตามก็เปรียบเสมือนคนที่มีสติปัญญาสร้างบ้านของตนไว้บนศิลา ซูสรุปบอกว่า คนที่ท่านจะสามารถเชื่อได้ คนที่ท่านจะสามารถยอมรับได้คือคนที่ประพฤติปฏิบัติชีวิตตาม พระวจนะของพระเจ้าเท่านั้น นั่นคือคนที่สร้างชีวิตของตัวเองไว้บนศิลานั่นคือคนที่สร้างชีวิตของตัวเองไว้บนพระคริสต์นั่นคือคนที่สร้างชีวิตของตัวเองไว้บนพระวจนะของพระเจ้า
Be exalted in this place. Where would I run but to the throne of mercy? Where would I kneel?